ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องช่างเก่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสกัดทองใหม่นะครับเพื่อนๆนะ เม็ดนี้นะครับเม็ดฝั่งขวามือนี่เนาะมันยังไม่บริสุทธิ์นะครับยังไม่สวยเนาะเดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยนใหม่นะครับสกัดใหม่นะครับให้มัน สีเงาๆแบบฝั่งซ้ายมือนี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกันนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกระบวนการสกัดทองกันได้เลยครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการ AR นะครับเพื่อนๆนะ ผสมกรดไนตริก1ส่วนบวกกับกรดเกลืออีก3ส่วนนะครับ ไนตริก1ส่วนบวกกับกรดเกลืออีก3ส่วนนะครับเพื่อนๆนะ เราก็จะได้น้ำ AR หรือว่าละลายทองคำนั่นเองนะครับ
บ่ได้บ่มีเงินฉันเก่ง บ่ได้บ่มี ใจยัง
หลังจากที่เรานะครับผสมน้ำ AR เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็หาฝามาปิดบิ๊กเกอร์ของเราไว้นะครับเพื่อกันน้ำ AR ของเราระเหยออกไปนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ทองคำของเรานะครับเริ่มละลายแล้วนะครับเพื่อนๆนะสังเกตจะมีฟองเล็กๆนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปต่อด้วยการตั้งไฟนะครับให้ความร้อนนะครับ เราจะต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทองคำของเราละลายหมดนะครับเพื่อนๆนะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นทองเป็นเม็ดเนาะ ถ้าเป็นทองเปลวก็แป๊บเดียวนะครับ บีกเกอร์ที่เรานำมาใช้นะครับเพื่อนๆนะต้องเป็นบีกเกอร์ที่ได้มาตรฐานนะครับทนความร้อนสูงด้วยนะครับนะ แต่ถ้าอยากปลอดภัยจริงๆนะครับเราต้องใช้หม้อรองอีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เอาบีกเกอร์เนี่ย ตั้งบนหม้อของเราอีกทีหนึ่งนะครับถ้าบีกเกอร์แตกเนี่ยมันจะได้อยู่ในหม้อนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่ทองคำของเรานะครับละลายกลายเป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เราก็ไปเข้าสู่กระบวนการต่อไปได้เลยครับ ใช้เป็นสำลีนะครับหรือว่าทิชชู่ก็ได้นะครับถ้าไม่มีสำลีนะเราก็จะมากรองเอาน้ำ AR ของเรานะครับให้สะอาดมากที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนการกรองน้ำ AR เนี่ยผมจะกรองอยู่2รอบนะครับเพื่อนๆนะเพื่อที่จะให้มันโปร่งแสงนะครับ พอเราได้น้ำ AR ใสๆแบบนี้แล้วนะครับนะ กระบวนการต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไปนะครับ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันนะครับ เราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อนๆนะ เพื่อที่จะปรับค่าน้ำนะครับ ปรับค่าน้ำให้เราเนี่ยตกตะกอนได้นะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรานะครับจะเทน้ำยาเช็คทองลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเปลี่ยนสีแบบนี้แสดงว่าในน้ำของเรามีทองคำนะครับ จากนั้นนะครับเราก็โรย SMB ลงไปนะครับ หรือว่าโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ สังเกตว่า ทองจะเริ่มตกลงข้างล่างแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้น้ำยาเช็คทองนะครับเช็คดูอีกทีว่าทองเราได้ตกหมดหรือยังนะครับ เทน้ำยาลงแล้วนะครับไม่มีปฏิกิริยาแสดงว่าทองเราได้ตกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปล่อยให้ตกตะกอน1คืนครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรานะครับปล่อยให้ตกตะกอน1คืนนะครับเราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะค่อยๆเทน้ำออกก่อนนะครับ ต้องระวังอย่าให้ฝุ่นทองหลุดออกไปนะครับเพราะว่า ตะกอนตอนนี้เป็นทองคำแล้วนะครับเพื่อนๆ พอเราเทน้ำออกหมดแล้วนะครับเราก็จะใช้เป็นน้ำร้อนนะครับล้างอีก2รอบนะครับเพื่อนๆนะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับก็ให้เทน้ำออกแบบนี้เลยนะครับทำวนอย่างนี้2รอบนะครับเพื่อนๆนะ พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะเราจะได้ตะกอนทองคำนะครับปนกับทองแดงแล้วก็ดีบุกครับ เราจะทำลายทองแดงก่อนนะครับด้วย กรดไนตริกนะครับ เราจะไปต้มด้วยกรดไนตริกเพียวๆนะครับประมาณ5นาทีนะครับเพื่อนๆนะ จากนั้นนะครับเราก็นำมาล้างน้ำร้อนอีก3รอบนะครับเพื่อที่จะให้ล้างกรดไนตริกออกนะครับ ต่อไปนะครับทองแดงถูกทำลายแล้วนะครับเราก็จะทำลายดีบุกนะครับ เราก็จะไปต้มกรดเกลือเพียวๆนะครับอีก 5 นาทีนะครับเพื่อที่จะทำลายดีบุกนะครับเพื่อนๆนะ แต่ในคลิปนี้นะครับผมต้มแค่กรดเกลืออย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่า ทองแดงผมได้ทำลายไปตั้งแต่เริ่มขั้นตอนแรกแล้วเนาะมันไม่มีทองแดงปนนะครับ และหลังจากที่เรานะครับผ่านกระบวนการนะครับทำให้ทองบริสุทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้น้ำร้อนล้างอีก1รอบนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอจนน้ำนิ่งนะครับแล้วก็กรองเอาตะกอนไปหลอมได้เลยครับเพื่อนๆครับ เราจะค่อยๆเทน้ำออกก่อนนะครับเพื่อนๆนะระวังฝุ่นทองหลุดไปด้วยนะครับ จากนั้นก็นำมากรองนะครับด้วยกระดาษกรองนะครับหรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นทิชชู่ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะได้เหมือนกันนะครับ ตะกอนที่เรากรองอยู่นี้นะครับเพื่อนๆเป็นทองคำทั้งหมดแล้วนะครับ ห้ามทำหกเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ตะกอนทองแบบนี้นะครับ เราก็มาเข้าสู่กระบวนการหลอมได้เลยครับเพื่อนๆครับ สูตรเดิมของเรานะครับใส่บอแลกโรยหน้าไปก่อนนะครับเพื่อกันทองปลิวนะครับเพื่อนๆนะ แล้วผมก็จะฉีกออก อีกนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เกะกะตอนเราหลอมนะครับ ระวังทองติดไปด้วยนะครับนะ ก่อนที่เราจะเริ่มหลอมนะครับ เราก็อุ่นเบ้าก่อนนะครับเพื่อนๆนะ พอเราอุ่นเบ้าได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ใส่ตะกอนทองพร้อมกระดาษของเราเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่บอแรกโรยไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ เราจะเริ่มหลอมนะครับ โดยใช้ไฟเบาก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ไล่กระดาษเนี่ยให้ไหม้ทีละน้อยก่อนนะครับ แล้วพอเราเห็นทองตะกอนทองเราแล้วเนี่ย เราค่อยเพิ่มไฟเร่งไฟแรงได้นะครับเพื่อนๆนะ และเราก็หลอมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ สีสวยเลยนะครับเพื่อนๆนะ เงาวับเลยรอบนี้ เดี๋ยวผมจะหลอม 2 เม็ดนี้รวมกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาชั่งกันดูนะครับว่าเราได้ทองเท่าไหร่แล้วนะครับ และเมื่อเราเอา 2 เม็ดมาหลอมรวมกันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ น้ำหนักรวมกันนะครับที่ได้วันนี้ 1.78 กรัมนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เขาซื้อกันดีกว่า ถ้าทองเม็ดนี้นะครับ 99% นะครับ เราก็นำ 1.78 นะครับ คูณด้วย 436 บาทนะครับ ก็จะได้ 6,116 บาทนะครับเพื่อนๆนะเม็ดนี้นะ แต่ถ้าของเรานะครับไม่ถึง 99% นะครับแต่ไม่ต่ำกว่า 95% เราก็ยังจะได้กำละ 3,264 บาทนะครับ คูณกับ 1.78 นะครับเราก็ยังจะได้ 5,809 บาทอยู่ดีนะครับเม็ดนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมในช่องช่างเก่งด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ